สวัสดีครับ พบกับพวกเรา teamtoday นะครับ นุ้ยครับ
ทีมครับ <laughs> เออเปิดคลิปเหรอ
ใช่อยากลองเปิดบ้าง ไม่รู้คิดว่าเวลาถ่ายเสร็จปุ๊บ
อ่า
กดถ่ายปุ๊บ ทำไมต้องค้างไว้10-20 วิ เหมือนรู้ว่ามึงต้องเปิดอยู่แล้วอ่ะ
ก็อยากรู้ไงอยากให้มึงเปิดบ้างไง
โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา reaction ของวง GOT7 นะครับ มีเพื่อนๆ โอ้โห คอมเมนต์กันเยอะมากเลย ไม่ได้เพลงนี้นะครับ แบบ
อ่ะอ่าฮะ
เพลงอื่นเนี้ย แต่พวกเราก็กำลังทำอยู่ครับ แต่วันนี้ก็เรามาดู
อ่า
teaser
Wow.
ใหม่ของ GOT7
teaser ของ GOT7 คือเพลงใหม่ใช่ไหม
เพลงใหม่
อืมมันเป็นยังไงบ้างรู้ยังเดี๋ยวดูยัง
ยังเลยเนี่ย ตรงนั้นเรียวจริงครับ มีเพื่อน
เออแป๊บนึงตามคอนเซปต์แล้วอะคือกูอะไม่เคยดูใช่ไหมแล้วมึงเคยดูถูกป่ะอ่าซึ่งนั่นหมายความว่ามึงต้องเตรียมข้อมูลมาดิ
มีนะเพื่อนๆช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นผมก็จะดูพร้อมเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละ
โอเคก็ดูจากความยาววิดีโอแล้วก็40 วิ
จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า จะมี special อะไร
Easter egg
พีเตอร์เอก
ติดการ์ตูน <laughs> ก็ก่อนที่จะดูนะครับผมอย่าลืมกด
ครับผมกด play ดูนะครับ
อ่าใช่ไม่งั้นจะดูได้ไหมล่ะ
กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
โอ้ยก็ไม่ต้องพูดดังกันนะมองอยู่ข้างมึงเนี่ย
เป็นคนดีนะ
โอ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นไหมครับ
ฮันนี่
JB ไว้ทรงเลดเหมือนเดิมแล้ว โอ้ยแบมผมแดง เฮ้ยยังไงผมทอง เรื่องผ่านเลยมากนะเดี๋ยวผมต้องดูอีกรอบนึงแล้ว
เทจัด ก็เซเว่น
เดี๋ยวความเขาเรียกว่านะเพลงจังหวะบีทอะ
อ่า
เบาๆแล้วเริ่มมา
เริ่มหนักเริ่ม
ฮุกอะเริ่มหนักใช่ปะ
เริ่มหนัก
แป๊บนึงเพื่อนๆผมก็ไม่ทันเหมือนกันเดี๋ยวกลับไปดูรอบนึง
JYP อ่ะจบแล้วเหรอ
นี่
เออว่ะนี่มันแค่ teaser นี่มันกูก็คิดว่าเพลง
เดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงกันดีกว่าครับ เรามาเก็บรายละเอียดนิดนึง
อ่าฮะ
นี่ไง JB ไปทรง mullet
อ่า ยุกยอง
ผมยอง
ยุคขยอม
แบมแบม
เท่
นั่น
ใจสั่นก็เท่ มีที่คาดผม
อ๋อเขาเหมือนแล้ว เหมือนแล้ว
ไวเกิน ไวเกินอันนี้แล้วคืออันนี้คือ beat ไม่อันนี้คือ
แล้ว เราก็ต้องมาลุ้นนะว่า
beat ในเพลงเหรอ
ใช่ใช่ก็ต้องเป็นอย่างนี้ Beat of New
เออเฮอ
จริงนะผมดูสองรอบแล้วผมก็ยัง
ขึ้นมาแบบนี้ <laughs> โอเค เป็นไงบ้าง เหมือนทุกคนน่าจะคิดเหมือนผมอะคือ teaser มันมาประมาณ40วิใช่ไหมแล้ว beat มันมาแบบ beat มันน่าสนใจว่าเพลง
มัน beat มาให้แบบเต้น
ใช่มันจะเป็นเพลงออกมาแนวไหนอะ
แล้วมันเร้าใจเราแบบว่า 44 44 วิอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแต่อันนี้ไม่รู้นะว่า
ต้องลุ้นอ่ะ
beat มันจะใช้ตรงกับในเพลงหรือเปล่าอันนี้
อาจจะไม่ใช่ถูกก็ได้นะใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าดูจากนี่เราน่าจะอย่างน้อยๆนะ
อืม
costume น่าจะ costume เดิม
อืม อันนี้ก็
แต่เห็นแน่ๆคือ เปลี่ยนตรงผมเปลี่ยนอะไรกันนะ
เปลี่ยนลุคกันใหม่หมดเลย
เปลี่ยนลุคกันก็เท่อะเออ ก็ teaser วันนี้ก็ประมาณนี้ป่ะตัวอะไรบินผ่านกล้อง ฮันแน่เห็นไหม
เห็น ตอนวันนี้เราก็ไม่มา
<laughs>
reaction เรามาดูแมลงอะไรบินผ่านแล้วกันเพื่อน
โอเคก็ ฝากกด ไม่ใช่สิต้องบอกก่อนว่ามาทำตามคลิปที่เพื่อนๆ request
อืมอย่าเขินสิไม่เราอะเขิน
โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเร็วไปนิดนึงเนาะ ก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กันเหมือนเดิมด้วยนะครับ แต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมบอกว่าอยากให้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
reaction เพลงไหนหรือว่าจะทำอะไร
อยากให้แบบว่ากระโดดตบ10 ทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรียบร้อย
ว่า เรียบร้อย
<laughs> โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วครับผมไม่รู้จะทำเพลง end credit ยังไง
เพื่อนๆช่วยหาท่อนเพลงให้ผมร้องหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเพื่อนส่งคลิปเสียงมาก็ได้
<laughs> เก่งเกินพอแล้วแค่นี้แหละครับไปแล้วครับบ๊ายบาย